เมื่อกี้ผมเป่าควันมามันเห็นเปล่า
ไม่เห็น
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีซี
어, 하, 하,어, 어,
สี่เก้ามันเอสสี่เก้า
예,สี่เก้า สี่เก้า 어, สี่
Yeah I I ตัดผม
어.
เซตเซตได้เซตด้วยนะ
ฮะ
เราจะไป อาร์ ซี เอ Yes
<laughs> 어.
today I'm free I uh, go to อาร์ ซี เอ you set ผมหล่อๆตัด
He said
เออ
아, 머리 잘 라고.
Touching for him to be handsome. He want to go R C A.
อันนี้คือเกาหลีเกาหลีเกาหลีมึงใครอ่ะ
아, 머리, 근데 머리 하는 게 없잖 아.
แรงมากหนูเอฟ ซีไง
뭘,
โอเคโอเค
มา translate ให้น้อง
머리 하 는 게 없잖 아. 하이, 꾸야, 피번.
คุยกัน
꾸야.
คุยอันฮัลโหล
어.
ก็พี่เบิ้ลไลฟ์ด้วยดีกว่า
준비를 해 야
เอาง่ายๆเอาง่ายๆคือถ้ากูไม่หล่อมีผลต่อพรีเซนเตอร์ทุกตัว you you know เอา I have presenter ambassador เยอะมากถ้า you ตัดผมมีแล้ว no handsome I so serious
아, 아, 오케이. 아니, more handsome. I make the more handsome.
โอเค โอเคเอาเอาลุคแบบดาราเกาหลีเลย
어.
โอเค โอเค
Korean style.
오케이, Korea style. 어떤 스타일로 해줄까?
Let's start.
말해봐.
I'm ready.
오케이, 오케이, 오케이. 뭐 갑자기 여기서 ready 이 러는 거야?
มันมีที่ตั้งไหม
갑자기 여기서 ready 이러는 거야?
Ready ready
나 원참 진짜.
เออ
오케이, 오케이, 웨이, 웨이, 웨이.
อย่าโกนหัวกูเด้อ
기다려고 있어. 아니, 근데 머리가 이게 어떻게 돼 있는 거요?
เออ
어,
โอเค I you hungry?
No. 야,아, come on.
เออ
I try.
Yeah yeah yes I have to กบหน่อยกบหน่อย
어, really?
Yes my family กบ my family frog
아, 여기 이렇게. 그러면 아, 어느 정도 잘라야 돼?
my family frog
닉나이?
นิดหน่อยนิดหน่อยโอเค
닉 나이.
ระดับมืออาชีพ
아, 이거, 이거를 갖고 와야 되는 거야. 그치?
어, 네가 다 들고 와.
네가? 이건 뭐지?여기다 놔둘게.
คุณแม่ยังเป็นสาวอยู่เลยเนาะ
여 기다 놔줄게.
เออคุณแม่ดูแลตัวเองดีนะคุณแม่แม่มีผัวยัง
เอ้ย เอาผัวแม่ก็พ่อน้องไง
โอเคโอเคขอโทษขอโทษคนเฮียนะไม่ดีไม่คนไม่ดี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 
왜, 왜, 왜?
นี่คุณแม่คุณแม่สวยมาก
아니, 방금 어떤 거냐?
แม่ you have you have a ผัว
완전히 완전히 저기데? 완전 no filter야.
No 필터 아닌데?
Why? Why no filter야?
เออโอเคมันบอกอย่างวะ
왜, 왜 맨날 no filter인 거야? Why fake 조금 해야지.
นี่ขาตั้งยากปะกูกูหิวเข่าแห้งตอนนี้
응. 아니,
ก็ดึงดู
집게 어디 지?
รู้สึกลุ้นมากเลยตอนนี้
ดึงไม่ได้เหรอ
โอ้ย
아이.
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือขอให้มาปกป้องรักษาลูกหลานให้เกิดมื้อนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ผมบ่แบ่งเด้อ
갑자기 머리를 자르게 될 줄이야.
ทุกคนรู้จักไหมร้านนี้แซนด์วิชซาลอน โอ้โอ้โอ้กูฉีดฉีดได้หน่อยเดี๋ยวบอกว่ากูอาบน้ำมาแล้ว
아, 정말. 조금.
บอกนิดหน่อย
어.
โจกเกินนิดหน่อย
นิดหน่อยบ้ายังหัวต้นไม้เดี๋ยวเป็นต้นบุญ
Talk too much.
เออ
Talk too much.
พูดมาก
พูดมาก
เออเจ็บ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 
아. Wait, wait, wait.
No content นะ
뭐? 아이, 기다려, wait.
No content
아, 좀 기다리라고.
แป๊บนึงเดี๋ยวรูปไปดู
โอเคโอเคเห็ดมันไหวหลายอยู่อย่ามันแก่ง
아, 맞다.
อืมอืมมึงเล่นสงกรานต์บ่โอ้
뭐? Why? Why?
ฉีดนิดเดียวก็พอ little bit you know โอ้โห
오케이, 오케이.
นี่ยังก่อน
사이타마, 사이타마 say, 어, skin hair. Make this skin
ลูกน้อง ลูกน้องบอสบอกว่าให้
사이타마.
ไซตะ
โกนหัวเลยให้อินวาโกนหัว
ไซตามะเขามาในไลฟ์อินจูเขาบอกว่าให้ให้โกน
บอสเลยไซตามะ
No, I don't like Saitama style.
음.
ไซตามะออกไป
ไซตามะนะไซตามะ pussy fake เออเออเออ
아,
เจ็บเจ็บ
아, 오케이, 오케 이, 오케이, 오케이, 오케이.
เจ๊
아니, 야, 내 두피가 너무 안 좋은데 어떡하라고.
ตอนแรกก็บอกว่าเหมือน
아, 진짜.
아, 깜 짝아.
แบบ
아, 진짜 왜? 아, 나 진짜.
คนดูหมื่นกว่าขนาดนี้ครับมันต้องหมดแล้วนะฮะของที่อยู่ในสต็อกต้องรีบกดเลยครับ บี ไว้ครับ บี บี ครีมครับตัวนี้ครับโทนปรับสีผิวของดีมากมีน้ำหอมมีกันแดดในตัวครับผู้ชมครับใครที่อยากได้วันนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับ เอฟ ซี ของเบิ้ลและอินฮาวาเท่านั้นฮะน้องไม่ได้มาทำงานน้องมาแค่มาตัดผมแต่ผมกำลังขายอยู่นะครับอยากได้กดตะกร้าตอนนี้ครับราคาโปรโมชั่นแค่วันนี้เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นครับที่สายอินที่สายอินฮาวาเอ้ยบอกเอ้ยบอกมันเนี่ยว่าถ้าถ้าผมผมยาวมันต้องกลับมาน้องต้องกลับมาตัดให้ผมเหมือนเดิมเข้าใจ ไหม
He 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 say when
พี่แปลให้ น้องฟังหน่อย
he say when uh when he a long hair
응?
อินฮวา come to cut cut
No, he said
เออ
พี่เข้าใจไหมที่ผมพูดอ่ะ
if if he getting long hair,
응.
ขอโทษครับแม่
Inhwa have to come back to cut for him again.
아, 오케이.
แล้วมึงแล้วมึงดูหน้าแม่ตอนกูจับมือลูกเขา
Bling, bling hair.
Name name
Bling hair.
Blink hair
เขามีร้านที่นู่นใช่ไหม
Yes, bling hair.
ใช่
어,
อ๋อ Korea live uh, uh, have to uh,
มีซาลอนด้วย
salon
어,
ใช่
I go Korea you support me
어, sure.
yeah okay okay ไอ้ตักทุกคน
Okay, come to Korea.
อ่าเฮียคนแค่คนข้า and มออ้อย
야!
Same same
No.
จ็อกเกอร์เขามาเขามาจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์เขามาเขาจะกับแม่เขาจะกับแม่เขาจะกับแม่
No. 뭐, 야.
ขอโทษครับแม่ผมตลกครับ
맘 좋
ผมอยากรอแต่ผมติดตลกแม่เขาทำเป็นไหมเนี่ย
แม่เขาเป็นเจ้าของร้านค่ะ
เป็น 네.
안 돼?
ตัดเป็นทุกคนเลย
อ่ายินดีต้อนรับสู่
아예 날이 안 나가요.
ทีซัมซาลอน
เนี่ย
안 돼.
그 제가 한번 빼볼까요?
Welcome to T Sam Saron
빼는 건 일단 조금 끄고 빼는 거 없나?
ถ้าถ่ายภาพนิ่งคุ้นๆเลยนะ
아, 손
สามหญิงกับหนึ่งชายเนี่ย
ลองวะล่ะ
<laughs> รหัส เอ็น ดี เอ ตอน บุกบ้าน
ไม่เคย ไม่เคย
ตอน
음.
ลูกสาวสองคนกับคุณแม่แสนสวย
เดี๋ยวฉัน search ก่อนนะ เอ็น บี เอ ใช่ปะ
<laughs> ไม่มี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 
เขาไม่ซื้อพรีเมียมหรอ
I remember you you music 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 account you.
What is music?
No โอ้ตกใจเบิดกว่าเป็นคนเหี้ยกว่าเป็นคนคิวกู
아파? 아니 아니 아니.
สาธุเด้อ
무서워? 무섭냐 물어봐, 이제.
Scared? Scared?
กลัวไหม กลัวเหรอ
어?
อืม
Yes. Yes.
You and Oma and Appa in Korea, uh, big big house, so have money.
아, <laughs>
Really? Really?
No, no.
Really?
I don't have money.
You have money, so uh, home you in Korea, so big house, number one in Korea.
เพนเฮาส์เป็นเพนเฮาส์เลย
Wow, I
아니 저번 에 우 리 집 보 고 서
I go Korea, I sleep I sleep home Oma.
자기 초대해달라고 겁나 크다고.
I go Korea, I sleep home Oma. Okay?
오케이.
Yeah.
มันเป็นทรงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
조금 더 뿌리라고?
อุ้ย sorry sorry
어, 스프레이 더 뿌 려야 돼. 아, wait! Wait!
อ๋อ Lady go Lady go แล้วคราวนี้ก็ไปเล่นน้ำโดนสาดแล้วก็เสียหมดทรงผม
โดนอินวาหยุ่มแน่ อินวายุ
แต่งหน้าไม่ได้แต่งครับทาแค่แป้งเฉยๆรองพื้น